ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งสูตร มาครบสามตัวบนนะครับ สูตรนี้ เลขอาจจะหลาย หลายแห้งพุ่นละพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเป็นมาครบทั้งสามตัวบนนะครับ แล้วก็ เฮาก็สามารถตัดออกได้แค่สองตัวเนาะจากสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่แกะกล่องเลย สูตรเก่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับผมผมก็เริ่มมองว่า เปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับสูตรเก่าเข้าเดินมาสอง สามงวดเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับเนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนำเด้อ มามาเบิ่งวิธีคำนวณกัน นะครับ วิธีคำนวณคือ เอาหลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักพันหลักพันนี่บวกกันสองครั้งนะครับนะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิขีดสองขีดไว้ถึงหลักพันนะครับ หมื่นบวกพันบวกพัน บวกสิบล่างนะครับบวกสิบล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยครั้งที่สอง บวกหน่วยเออบวกสิบครั้งที่สามนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่สามเสร็จแล้วค่อยมาบวกกับค่าคงที่นะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับในช่องของผมเนี่ย สิบวกกันเฉพาะหลักหน่วยนะครับเอาหลักหน่วยมาบวกกันเท่านั้นเนาะขันบวกได้เป็นหลักสิบกว่าก็เข้ากันนับเฉพาะหลักหน่วยนะครับ มามาลองเบิ่งสิได้เห็นภาพนะครับ ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องผู้ใดท่านได้กดติดตามนะครับเฮาสิมุ่งสู่ หนึ่งแสน ซับสไครบ์ไปนำกันนะครับ กับหนทางยังอีกยาวไกลเนาะวอไว้นะครับตั้งเป้าหมายไว้ซื่อๆมา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นสี่นะครับบวกสองเนาะเพราะหนึ่งบวกกันสองครั้งได้เลขสองนะครับผมอาจจะอ่านว่าเป็นเลขสองเลยเด้อพี่น้อง สี่บวกสองเป็นหกนะครับหกบวกสี่เป็นศูนย์เนาะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดได้เลขแปดนะครับ นะ ไล่อีกสักรอบนะครับ อ่าเจ็ด บวกแปดได้ ห้า ห้าบวกสามได้แปด บวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสี่ เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดได้เลขแปดนะครับ เอาเลขแปดนะครับบวกกับค่าคงที่นะครับเอาเลขแปดบวกทุกตัวนะครับ เช่นแปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับแล้วก็แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เอาแปดบวกสองเป็นศูนย์นะครับ แปดบวกห้า เป็นสาม แปดบวกหกเป็นสี่ แปดบวกเจ็ดเป็นห้า แปดบวกแปดเป็นหก แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับ อ่าศูนย์นี่ก็ได้เลขอยู่แปดโตพี่น้องบางคนก็อาจสิว่าหลายเนาะแต่ว่ามันก็สิซอยเฮาตัดได้สองโตนะครับถ้าสูตรเข้าเนาะ มาเลขออกหกศูนย์สามนะครับเลขหกก็มีเนาะหก ศูนย์สามนะครับ สูตรสิเป็นประมาณนี้นะครับสิเป็นประมาณนี้ มามาเบิ่งงวดต่อมาครับ ห้า อันนี้บวกหกนะครับเพราะว่าสามบวกกันสองครั้งได้หกเนาะ ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็น เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกแปดเป็น สี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับได้เลขหก ผู้ใดบวกตามบ่ทันเนาะใส่เครื่องคิดเลขครับง่ายดี เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหกบวกศูนย์นะครับได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หกบวกสองเป็นแปด หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หกบวกหกเป็นสอง หกบวกเจ็ดเป็นสาม หกบวกแปดเป็นสี่ หกบวกเก้าเป็นห้านะครับ เลขออกหกสองหกนะครับหกสองหกเขาเลขหกเนาะหกสองหก นะครับ ต่อมาอีกนะครับ เก้า เก้าบวก อันนี้สี่เนาะเก้าบวกสี่ เป็น สามนะครับเจ็ดบวกกันสองครั้งเป็นสี่นะครับเก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกห้า ได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม นะ อ่าเลขหารนี่ตัดกันได้เนาะไม่ต้องเอามาคิดกันได้ ก็จะเป็นหก เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์ ศูนย์ก็จะเป็นเก้าบวกสี่ได้สามนะครับ เอาเลขสามนะครับบวกค่าคงที่สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกสองเป็นห้า สามบวกหกเป็นเก้า สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ สามบวกแปดเป็นหนึ่ง สามบวกเก้า เป็นสอง ครบบนนี้มันคือจ่อลงมาเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ข้ามตัวใดเนี่ย สามบวกศูนย์สามบวกหนึ่งสามบวกสอง สามบวกสองเป็นห้า สามบวกหกเป็นเก้าสามบวกเจ็ด เป็นศูนย์สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวเด้อ เห็นไปเห็นมางง สามบวกศูนย์ได้สามสามบวกหนึ่งเป็นสี่สามบวกสองเป็นห้า สามบวกห้าเป็นแปดโอ้สามบวกห้าเป็นแปด ข้ามตัวหนึ่งนะครับมันต้องได้เลขแปดตัวเนาะเขียนไปเขียนไปมันเป็นจอขึ้นจอขึ้น มา เลขออกสี่แปดหนึ่งนี่ สิมาข้ามตัวมันเข้า สี่แปดหนึ่ง นะครับ ต่อมาครับ สามบวกกันสองครั้งเนาะเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าได้แปด นะไล่อีกสักรอบนะครับเพราะว่ามันบวกหลายตัวเนาะโอกาสพลาดก็มีนะครับเดี๋ยวนะเอาที่มันตัดกันได้เนาะ เก้ากับหนึ่งได้ศูนย์นะครับบ่ต้องมาคิดก็ได้ ก็จะเป็นหก บวกแปด หกบวกแปดเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด ถ้าได้เลขแปดยกตัวนี้ลงมาเลยก็ได้นะครับหรือบวกไม่เนาะเพื่อเข้าบวกกันผิดแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกสองเป็นศูนย์ แปดบวกห้าเป็นสาม แปดบวกหกเป็นสี่ แปดบวกเจ็ดเป็นห้า แปดบวกแปดเป็นหก แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค แล้วก็ตรงกันเนาะกับงวดนี้นะครับ มา เลขออก ห้าเก้าแปดนะครับ มันตกมาครบทั้งสามตัวด้วยพี่น้องถึงว่าถึงสิถือว่าเข่านะครับ ฮะ ถ้ามาแค่สองตัว กับว่าเข่านะครับ มา สี่อันนี้ สามบวกสามเป็นหกนะครับตัดกันได้เนาะตัดกันได้ตัดกันก่อนดีกว่าเนาะ บ่ต้องมาคิดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก หก หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์อ่ะวันนี้ได้ศูนย์ถ้าได้ศูนย์ยกค่าคงที่ลงมาได้พี่น้อง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์โอเค ถ้าได้เลขศูนย์กับยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับมีศูนย์หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหก นะ มามาเบิ่งงวดที่เฮาสิได้ใส่กันนะครับ แปด อันนี้ได้ศูนย์นะครับอันนี้ได้ศูนย์ก็จะเป็นแปด บวกหนึ่งบวกหนึ่งอันนี้ก็สิได้ศูนย์แล้วเนาะตัดเลยก็ได้พี่น้อง พอบวกกันแล้วได้ศูนย์นะครับก็จะเป็นเจ็ดบวกสามบวกสามเนาะเจ็ดบวกสามตัดกันเลยก็ได้เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับ ก็สิได้เลขสาม เออใส่วิธีตัดกันก็สิเร็วเนาะอันใดที่บวกกันแล้วได้ศูนย์นะครับก็บ่ต้องมาคิด พอมันค่อนข้างสิบวกกันหลายตัวนะครับก็สิเร็วขึ้น ได้สามนะครับอ่ะคิดเบิ่งอีกสักรอบ ตัดกันได้ตัดกันได้ ก็จะเป็นเจ็ดโอเค สามบวก ศูนย์นะครับได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกสองเป็นห้า สามบวกห้าเป็นแปด สามบวกหกเป็นเก้า สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ สามบวกแปดเป็นหนึ่ง สามบวกเก้าเป็นสอง เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดตัวนะครับแปดตัว นะแล้วก็เลขสาม กับงวดนี้เนาะชนกันนะครับโอเค สรุปคือ งวดนี้เนาะเลขที่ บ่น่าที่สิติดในเลขสามตัวบนนะครับมีสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขที่ไม่มีนะครับไม่มี ก็คือเลข เลขหก เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดไม่น่าจะมานะครับในงวดนี้เนาะหกกับเจ็ดบ่น่าสิมาเด้อพี่น้อง อ่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับใช้งานงวดแรก แคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะสิมีข้อมูลมาฝากพี่น้องซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อในคลิปถัดไปนะครับ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลอง บ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไลมา เอาไว้พ้อๆกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่สิหาเลขดีๆสูตรดีๆให้มันได้ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซะแล้ว ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ